อ้ายมันคนพ่อกระเทิ
ไป ต้องมาวิชาไปแล้วนะครับ
น โลกกันลาบ่สมเจ้า
ไป1,500 คนนี่คือที่พบใหม่ๆนะครับอันนี้ไม่รวมกับที่เคยต้องคดี
เอาอีหยังไปสู้ กับเขาอ้ายมันกระจอกเกิน
ยาเสพติด ที่ เคยเป็นอยู่แล้วแล้วไม่ได้มาตรวจ
ได้เห็นเจ้าบิน เจิดอยู่ทั้งฟ้า
อีกจำนวนหนึ่ง
ไอ้คนอยู่ต่ำหันสาบ่เทิง
เพราะนั้น ประชากรของจังหวัดสุรินทร์มีอยู่ประมาณ 60,000 คนนะครับ
ได้แต่แย งมันเจ้าปานบั้งไฟ
มีสารเสพติดสัก 1,500 คนก็ถือว่ายาเสพติดเดี๋ยวเขาก็จะไปดูเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะครับ จากเบาไปหาหนัก เบาก็คือเป็นสีเขียว หรือว่าเสพใหม่ๆหัดเสพปลอดภัย สีเหลืองก็เริ่ม จะใกล้เคียงคนติดแล้วนะครับ สีส้มติดแล้วเริ่มจะมีอาการคลุ้มคลั่ง พอสีแดงก็คือ มาแล้วนะครับ
สีแดงให้ความรู้สึกร้อน
ทางจิตด้วยแล้วก็อาจจะมีการอาละวาดต่างๆ ไม่ได้ตรวจเฉยๆตรวจแล้วเอาเข้ามารักษาทั้งหมดนะครับ สีแดงก็ส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปแผนกจิตเวชจับมัดมือมัดแขนมัดขาใส่เตียง ฉีดยานะครับ ให้โรงพยาบาลไปดูแล แต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งคือสีเขียวเนี่ยประมาณ พันกว่าคน เขาบอกว่าให้ใช้วิธี บำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นฐานภาษา